สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ อยู่ในแบบฝึกหัดหน้าที่ 18 และ 19 ตอนนี้เราจะมาทำหน้าที่ 19 ก่อนนะครับ เพราะว่าหน้าที่ 19 เนี่ย ง่ายกว่าหน้าที่ 18 นะครับ มาเริ่มกันเลย การเปรียบเทียบเศษส่วนนั้นเนี่ย ปกติเราจะทำตัวส่วนให้เท่ากัน นะครับ แต่สังเกตในข้อนี้ตัวส่วนยังไม่เท่ากันเลย ถ้าตัวส่วนยังไม่เท่ากัน เราจะเปลี่ยนเลขน้อยไปหาเลขมากเสมอ ถ้าเปลี่ยนเลขน้อยไปหาเลขมากเนี่ย ก็คือเราจะใช้การคูณนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนเลขมากไปหาเลขน้อยเนี่ย เราจะใช้การหาร ซึ่งการหารมันยากกว่าการคูณอยู่แล้ว เราจึงไม่ใช้วิธีหาร นะครับ เรามาเปลี่ยนเลขน้อยกันก่อนเลย เศษ2ส่วน4ของเรานั่นเอง การจะทำให้ตัวส่วนเท่ากัน เราก็ดูว่า4คูณอะไรได้16นะครับ ได้แล้ว4คูณ4ได้16นะ ครูก็คูณ4ทั้งบนและล่าง ครูก็คูณตรงนี้นะครับ4คูณ2ได้8 4คูณ4ได้16สังเกตว่านะครับ ตัวส่วนเนี่ยเท่ากันแล้ว นี่นะฮะ16กับ16เท่ากันแล้ว จากเศษ2ส่วน4เนี่ย กลายเป็นเลขนี้แล้วนะ กลายเป็น8ส่วน16นะครับ เศษ2ส่วน4อยู่ข้างหน้า แปลว่าเศษ8ส่วน16ก็อยู่ข้างหน้า12ส่วน16อยู่ข้างหลัง โจทย์ให้เปรียบเทียบใช่ไหมครับ เราก็เปรียบเทียบว่า8กับ12เนี่ยอะไรมากกว่า12มากกว่าใช่ไหมครับ เราก็ใส่เครื่องหมายไปเลย ชิบชิบ ตอนตอบอีกครั้งเนี่ยเราจะเอาเลขก่อนเป็นเลขเศษ8ส่วน16ก่อนจะเป็น8เนี่ยมันเป็นอะไรมาก่อนนี่ไงมันเป็นเศษ2ส่วน4เอาเลขที่โจทย์ให้มาตอบนะครับ เศษ2ส่วน4น้อยกว่า เศษ12ส่วน16ข้อ3บ้างนะครับ เหมือนเดิมนะครับเราจะเปลี่ยนเลขน้อยก่อนเราก็ดูว่า6คูณอะไรได้12นะครับ เศษ4ส่วน6คูณอะไรได้12 6คูณ2ได้12นะครับเพราะฉะนั้นคูณ2ทั้งล่างและบน จะได้เป็นครูก็ขีดคูณเลขมานะครับ4คูณ2ได้8 6คูณ2ได้12 ตัวหน้าเป็นเลขอะไรก็เอามาเขียนนะครับ ตัวหน้าเป็นเลขนี้เนาะ ก็มาเขียนไว้ข้างหน้าเลย เศษ 10 ส่วน 12 4 ส่วน 6เนี่ยกลายเป็นเลขนี้เนาะ เราจะเปรียบเทียบได้ตัวส่วนเท่ากันก่อน เพราะฉะนั้นเราจึงเอาเลขที่มีตัวส่วนเท่ากันเนี่ยมาเขียน เศษ8ส่วน 12 10 มากกว่า 8 เนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบเครื่องหมายมากกว่า บรรทัดตอบนะครับ เราจะเอาเลขที่โจทย์ให้มามาเขียน เลขนี้นะ 10 ส่วน 12 กับ 4 ส่วน 6 ตอบมากกว่า ต่อมา ข้อที่ 5 บ้างนะครับ วิธีการทำของครูเนี่ย ถ้ามีเลขข้างหน้าอย่างเงี้ย สังเกตเลขข้างหน้าเท่ากันนะครับ ครูจะตัดมันทิ้งไปเลย ครูจะไม่มองเลยครับ ครูจะมองเป็น3ส่วน5 มองแค่นี้เศษ3ส่วน5กับเศษ7ส่วน15 เปลี่ยนเลขน้อยเหมือนเดิม3ส่วน5คูณอะไรถึงได้15ล่ะ แล้วก็ดูนะครับว่า5คูณอะไรได้15คูณ3นั่นเอง3คูณ3ได้9 5คูณ3ได้15นะฮะ เมื่อกี้เราบอกแล้วนะครับว่าเราจะยังไม่เอาเลขข้างหน้ามาเขียน ต่อมา เราก็เอาเลขที่เปลี่ยนเนี่ยมาเขียนเลย มันอยู่ข้างหน้าใช่ไหมล่ะ ก็ไว้ข้างหน้าเลย ตัวหลังนะครับ7ส่วน15 9มากกว่า7นะครับ เราจึงตอบเครื่องหมายมากกว่า บรรทัดดังนั้นเราจะเอาเลขที่โจทย์ตั้งให้มาตอบนะครับ4เศษ3ส่วน5กับ4เศษ7ส่วน15 4เศษ3ส่วน5มากกว่านะครับ สังเกตอันนี้จะตอบเหมือนกันนะ แต่จะได้เนี่ยเราเอาเลขที่เราคิดเนี่ยที่เปลี่ยนตัวส่วนให้เท่ากันมาเขียน บรรทัดดังนั้นเนี่ยเราเอาเลขที่โจทย์ให้มาเนี่ยมาเขียนนะครับ ให้นักเรียนลองทำข้อ2 4 6นะครับ ลองทำเองนะ ข้างซ้ายกับข้างขวาเนี่ยจะไปทำแนวเดียวกันนะครับ จะประมาณเดียวกัน ไม่น่าจะมีข้อไหนยากนะครับ เสร็จหน้า19แล้ว เดี๋ยวเราจะมาต่อที่หน้า18นะครับ เราจะเลือกทำฝั่งเดียวพอนะครับ ครูเลือกทำฝั่งขวา มาดูข้อที่2กันเลยนะครับ ตัวส่วนเนี่ยเป็น 10 กับเป็น 2 เราบอกแล้วว่าวิธีการทำเนี่ยเราจะเปลี่ยนเลขน้อยไปหาเลขมากเสมอ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องคูณที่ ตัวนี้ 2 คูณเลยได้ 10 ล่ะ เราก็ดูลองท่องดูนะฮะ 2 คูณ 5 ได้ 10 แสดงว่าต้องคูณ 5 ทั้งบนและล่าง แล้วก็หาผลลัพธ์ในการคูณมานะครับ 5 คูณ 1 ได้ 5 5 คูณ 2 ได้ 10 แล้วก็เปรียบเทียบว่า 9 ส่วน 10 กับ 5 ส่วน 10 อะไรมากกว่า เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว ให้เราดูเลขข้างบน 9 กับ 5 9 มากกว่าตอบเครื่องหมาย มากกว่า นะครับ ต่อมาข้อที่2 ขอโทษทีครับข้อที่4 เราจะเปลี่ยนเลขน้อยนะครับ คือเลขเศษ3ส่วน4จัดการคูณเลยฮะ เช็คนะครับว่า 4 คูณอะไรได้ 12 4 3 12 นั่นเอง 3 คูณ 3 ได้ 9 4 คูณ 3 ได้ 12 สังเกตนะครับ เลขเท่ากันเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเครื่องหมาย เท่ากับ
เด้งมาสู่รูปเดิมใช่ไหมตอนแรกมันเป็นรอยบุ๋ม
ต่อมาข้อที่6นะครับ เปลี่ยนเลขน้อยนะฮะ 5 คูณอะไรได้ 25 5 คูณ 5 นั่นเองนะครับ
ลองบีบหรือบีบฟองน้ำก็ได้ ลองบีบหรือบีบฟองน้ำ
ทำไมถึงคูณทางขวาครับ เพราะเอ้ยขอโทษทีครับ ทำไมถึงคูณทางซ้ายครับ เพราะว่าทางขวาเนี่ยที่มันชิดมาก เราจะเขียนเลขไม่พอนะครับ ครูเลยคูณออกมาทางนี้
คืนรูปเดิมใช่ไหมคะ
5 คูณ 4 ได้ 20 5 คูณ 5 ได้ 25 เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับ ให้นักเรียน ดูเลขข้างบน 20 มากกว่า 19 เพราะฉะนั้นเราจึงตอบเครื่องหมายมากกว่า ต่อมาข้อที่ 8 นะครับ เปลี่ยนเลขน้อยนะ เราก็เช็คนะครับว่าต้องคูณด้วยเลขอะไร 9 คูณอะไรได้ 54 9 5 45 9 6 54 เพราะฉะนั้นต้องคูณ 6 ทั้งบนและล่าง 6 คูณ 5 ได้ 30 9 คูณ 6 ได้ 54 เท่ากันอีกแล้ว เพราะฉะนั้นตอบเครื่องหมายเท่ากับเลยนะครับ ข้อต่อมา ถ้าเลขข้างหน้ามันเท่ากันเนี่ย หนูตัดทิ้งเลย ครูตัดทิ้งเลยนะฮะ ครูก็ดูนะครับ 1 ส่วน 6 กับ 11 ส่วน 12 6 คูณอะไรได้ 12 ล่ะ 6 คูณ 2 นั่นเองนะครับ ครูก็คูณ 2 ทั้งบนและล่าง 2คูณ1เนี่ย ได้2 2คูณ6ได้12นะครับ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วนะฮะ เราดูที่เลขข้างบน 11 มากกว่า 2 เพราะฉะนั้นตอบเครื่องหมายน้อยกว่า ข้อต่อมาเลขข้างหน้าเท่ากันอีกแล้ว ตัดทิ้งเลยนะครับ เปลี่ยนเลขน้อยเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องคูณที่ตัวหน้า 8 คูณอะไรได้ 16 8 คูณ 2 นั่นเอง คูณ 2 ล่างก็ต้องคูณ 2 บน
การเปลี่ยนแปลงที่เราสังเกตได้เป็นยังไงลูก
2 คูณ 3 ได้ 6 8 คูณ 2 ได้ 16 ได้เศษ 6 ส่วน 16 นะครับ ตัวส่วนเท่ากันแล้วยังเช็คก่อน เมื่อเท่ากันแล้วดูเลขข้างบนนะครับ 7 กับ 6 7 มากกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นตอบเครื่องหมาย น้อยกว่า นะครับ วันนี้นะครับให้นักเรียนทำเองเนี่ย หน้า 18 กับ 19 หน้า 18 เนี่ยทำข้อ 1 ถึง 11
เกิดการยุบตัวตามแรงที่เรา
หน้า 19 เนี่ยทำข้อ 2 4 6
เมื่อเรายกฝ่ามือออก
วันนี้จะเยอะนิดนึงนะครับ จะส่ง2หน้านะครับ เรียบร้อยครับวันนี้ สวัสดีครับ